ความหลุดพ้น เนี่ยเป็นไปเพื่อพ้นออกจากทุกข์ เป็นไปเพื่อทำลาย ตัวตน ร่างทรงเนี่ย จึงไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะเลย เป็นความเชื่อ เขาเรียกว่าสังขาร คำว่าปรุงแต่งอะไรคำว่าปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่ง ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งสังขาร นะย่อมเป็น สารพัดอย่าง เขาเรียกอาการของจิต คนที่ไม่รู้จักจิตไม่เข้าใจจิต ก็จะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นนั้นเป็นเพราะสิ่งอื่น นะมาดลบันดาลบ้าง มาเข้าสิงบ้าง นะ อย่างคนเป็นร่างทรงก็คิดว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งภายนอกเป็นจิตวิญญาณภายนอกเข้ามาสิงสู่ นะจึงว่าเป็นอย่างที่